เวลาถอยหลังกล้อง 360 จะโชว์ด้านซ้ายเป็นพาราโนมา ด้านขวาจะเห็นมุมถอยด้านหลัง เดินหน้าระบบจะตัดเป็นกล้องหน้าประมาณ 10 วิ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ระบบจะตัดไปทำงาน มุมล้อหน้าด้านซ้ายและด้านขวาครับ จะทำให้เราเห็นว่าช่วงล้อซ้ายล้อขวาเราจะโดนอะไรหรือเปล่า เวลาเปิดผ่าหมากสามารถดูได้ทั้งมุมซ้ายและมุมขวาเวลาเข้าซองครับ จะสามารถเห็นทั้งมุมล้อซ้ายและล้อขวาขณะเข้าซอง สามารถย้อนดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เราบันทึกไว้ได้ครับ กล้องทั้ง 4 ตัวสามารถสั่งบันทึกย้อนดูผ่านตัวหน้าจอได้ครับ มีฟังก์ชันออนไลน์ YouTube พร้อมแผนที่การนำทาง Google Map ในตัว